สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิว ZX สองร้อยขีดหนึ่งนะครับคันนี้นะครับมาใหม่นะครับ โอ้มันตึ๊บเลยคุณกุ๊บเลยอ่ะ โอ้ นะครับ โอ้ คุณจัดเลยอ่ะโอ้ มองไม่เห็นเลย มาใหม่นะครับคันนี้เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับ คันนี้เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ดาวสามแสนห้านะครับ จัดไฟแนนซ์สี่แสนนะครับ ส่งอยู่ประมาณเก้าพันบาทนะครับคันนี้นะครับ ใครหาสองร้อยไว้ใช้งานนะครับ หรือว่ายืน ไว้ยกอ้อยนะครับ ผ่อนดาวดาวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ผ่อนน้อยๆนะครับ ส่งสบายๆนะครับ โซ่ดีฟิล์มสวยนะครับคันนี้โซ่ดีฟิล์มสวยเปลี่ยน sprocket ให้ใหม่นะครับซ้ายขวาเลยนะครับ แล้วก็ โซ่ โซ่เดิมเจ้าของก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ฟิล์มสวยนะครับ แล้วก็มาเก็บงานทำสีนะครับ เช็คระบบให้นะครับ ครับ ใครหาไว้ชกยกอ้อยนะครับ ก็มาดูคันนี้ได้นะครับ ทำระบบแอร์เรียบร้อยนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับ สภาพสวยนะครับคันนี้สภาพสวยเลยนะครับ ก็มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ ZX สองร้อยขีดหนึ่งเนี่ย ขายได้เรื่อยๆอยู่นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับนี่ ผมว่าดาวแค่นี้ผมว่าส่งสบายนะเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทเนี่ยดาวสามแสนห้านะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับ ออกสองคนผัวเมียได้เลยนะครับ ก็ส่งอยู่ประมาณเก้าพันบาทนะครับ ประมาณนี้ไม่ถึงหมื่นตีไปก็หมื่นหนึ่งอ่ะครับ ส่งมาเดือนละหมื่นก็เท่ากับรถกระบะนะครับ เราหากินได้สบายเลยนะครับ เนี่ย ยกองยกอ้อยเอาไปเก็บงานไอไปไว้ยกอ้อยหรือว่าโอ้นู่น แรงจัดนะครับดู เนี่ย เฟรมสวยนะ เฟรมสวยเลยนะครับ เฟรมสวย โซ่บูทไม่มีแตกนะครับโซ่ดี ไม่แตก โซ่เลื่อนไม่มีแตกเลยนะครับ นี่ครับ เฟรมสวยๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ลิงหนานะครับบูทไม่มีแตก เย่เลย เช็คระบบแอร์นะครับติดฟิล์มนะครับเก็บงานทำสีนะครับแล้วก็รั่วซึมซีลกระบอกก็เก็บให้แล้วนะครับ นี่ครับ ใครหาไว้ใช้งานก็ กึ่งกลางเข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับ นี่ โอ้ปั๊มแห้งเลย นะครับ ปั๊มแห้งๆเลย นะครับ แอร์ control นิวสวิงนะครับเย่ แอร์ control กิ๊ก โอ้ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีแผ่นปิดตรงนี้ให้นะครับเดี๋ยวจะมีแผ่นปิดตอนนี้เขายังไม่ปิดนะครับจะปิดให้นะครับ แล้วก็ บูมอาร์มสวยงามนะครับ แอร์เย็นนะครับ นี่ครับโอ้ ZX สองร้อยขีดหนึ่งนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับคันนี้นะครับ นี่ภายในแอร์เย็นฉ่ำนะครับ
ยกอ้อยได้ครับ
ฮะ
ยกอ้อยยืนถอยดำได้
ใช่ยกอ้อยยืนบ่อดินสบาย
งานไม่โหดมากพอได้อยู่
ใช่
แอร์หนาวไหม
แอร์เย็นแอร์เย็นฉ่ำเลยโอ้
แอร์เย็นจริง
แอร์หนาวเลย
ปลาครบ
ใช่ไหม ไฟฟ้าครบ เตากระต่ายได้หมดนะครับ
ตามก็ตายไม่ได้
เอาเตากระต่ายไม่ได้หรอเอาเหรอ ไฟฟ้าครบเฉยๆแต่เตากระต่ายไม่ได้อ๋อ มันมีเตากระต่ายด้วยรุ่นนี้
body ดีโต้ดีเฟรมดี
ใช่
เครื่องดีไหม
เครื่องดีเครื่องดี สนใจก็โทรสอบถามดูรูปได้ในเพจนะครับส่วน สองร้อยขีดหนึ่งเดี๋ยวเก็บงานให้เพิ่มนะครับอยากเก็บตรงไหนอยากทำตรงไหนบอกได้เลยนะครับ เอกสารครบนะครับ ทุกคันครับ นะครับ อยากได้แบบไหนได้หมดนะครับ มีไฟแนนซ์รองรับนะครับ เราไม่ต้องเสียค่าไฟแนนซ์เลยก็ ปกติถ้าบางทีเราไปเสียไปไปไปทำไปจัดไฟแนนซ์ที่อื่น เราก็ต้องเสียค่าไฟแนนซ์ประมาณ สี่หมื่นห้าหมื่นนะครับสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วแต่นะครับ ฮะ คันเนี้ยหรือจะไหน เอานู่นเลยโอเค
เดี๋ยวไป
ได้ได้ได้
เช็ค ร่างกาย
โอเค เดี๋ยวไปตรวจเช็คร่างกายเหรอ
อะไรเล็กเลย
อ่า โอเค
เดี๋ยวเติมเอา
ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวไปตรวจเช็คร่างกายนะครับ แล้วก็เก็บงานให้นะครับ อยากทำตรงไหนนะครับ ทำตรงไหนเพิ่มก็บอกได้เลยนะครับ ก็ อย่างไฟนงไฟแนนซ์เราก็จัดเสียค่าจัดค่าโอนทุกอย่างให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ไม่ต้องเสียเลย แล้วก็เราก็มีบริการส่งให้ลูกค้า ลูกค้าก็ไม่ต้องเสียนะครับ คือกำเงินมาสามแสนห้าหมื่นบาทก็จบเลยนะครับ ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมนะครับ จบแค่ตรงนั้นเลย ไม่มีเพิ่มบวก บวกนู่นบวกนี่เพิ่มเนี่ยครับไม่จบแค่ตรงนั้นเลยนึกว่า หรือว่ารุ่นไหนนะครับ ก็ดาวน้อยดาวเยอะนะครับ ก็จบแค่ราคานี้นะครับ ไม่มีบวกเพิ่มว่าจะมีค่าส่งค่าจัดไฟนงไฟแนนซ์ไม่มีนะครับ เนี่ย เราทำเพื่อลูกค้านะครับ ทุนน้อยนะครับ หาทุนน้อยๆนะครับ งบน้อยนะครับ ไว้ใช้งานนะครับ มีแมคโครเป็นของตัวเองนะครับ ใฝ่ฝันมานานนะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง YouTube เสี่ยนายแมคโครซิ่งด้วยครับ ฝากกดติดตามเพจด้วยครับ เสี่ยนายแมคโครซิ่ง เดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ